อ่าอันนี้ก็คือการที่สามารถที่จะแสดงค่าต่างๆของวิดีโอเรานะคะ ขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ frame rate เท่าไหร่นะคะ color เท่าไหร่นะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้คือหน้าจอนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดนะคะ เลื่อนไปข้างหน้าหรือว่าหยุดได้นะคะ อันนี้ก็คือเส้นของการเล่นวิดีโอ แล้วก็ไทม์ไลน์ต่างๆ เดี๋ยวเราจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับตรงนี้ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวไอคอนต่างๆ ก็ถือว่าไม่ได้ยากนะคะ ถ้าใครนะคะมีพื้นฐานเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโออยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายนะคะ ไอคอนต่างๆ ตรงนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ก็อินเทอร์เฟซต่างๆ ก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราดูตามกันไปนะคะ ทีละ step นะคะ ส่วนไทม์ไลน์นะคะเขาก็จะมีเวลานะคะต่างๆบอกให้นะคะ อันนี้ก็เป็นปกตินะคะด้านบนตรงนี้นะคะก็สามารถปรับเพิ่มเติมได้สำหรับไทม์ไลน์นะคะ ตัวนี้ก็สามารถที่จะย่อขยายได้นะคะเวลาต่างๆมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เราสามารถที่จะย่อดูได้ แล้วก็ทางซ้ายมือตรงนี้นะคะก็เป็น project media นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะต่างๆ ลองเลื่อนดูนะคะตรงนี้ด้านบนตรงนี้ก็เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมนะคะ มันก็จะมีพวกสติกเกอร์นะคะ effect filter transition นะคะ title audio stock media ด้วยนะคะ แล้วก็ media นะคะ media ก็คือสื่อของเราตรงนี้ที่เราจะนำเข้ามาตัดต่อนะคะ stock media ตรงนี้นะคะ มันมีสต็อกต่างๆนะคะ ให้เราใช้ได้ด้วยนะคะ เหมือนกับมีวิดีโอสต็อกนะคะในนี้เลยนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะอ่าแล้วก็จะมีพวกหมวดหมู่ต่างๆของวิดีโอสต็อกด้วยนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ Audio นะคะ เกี่ยวกับเสียงต่างๆ เราก็สามารถที่จะเลือกนะคะ อย่างเช่น เอ ไอ Music นะคะ ก็จะเป็น เอ ไอ นะคะ Music ตรงนี้ แล้วก็อ่า Sound Effect ต่างๆ ก็มีนะคะอ่าก็จะมี สอง แบบนะคะ มีแบบมีเพชรกับแบบปกตินะคะ แล้วก็จะมีการแยกประเภทให้เราชัดเจนนะคะ อินเทอร์เฟซใช้งานไม่ยากนะคะ จากนั้นก็จะเป็น music ต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้นะคะ มีแยกประเภทมาให้นะคะ มีแบบแนวฮิปฮอป แนวร็อก อ่า แนว chill นะคะ แนว love นะคะ ตรงนี้ก็จะมีแยกทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้น title ตรงนี้ก็สามารถใช้ title ตรงนี้ได้นะคะ ลองเล่นดูก็ได้นะคะ ก็จะเป็น title ต่างๆ ที่เรานำมาประกอบในวิดีโอของเราได้นะคะ เขาก็จะมีแบบสำเร็จรูปมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ title effect ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นพวกข้อความ title นะคะอ่า สาม ดี title นะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งหมดเลย วี เอฟ เอ็กซ์ นะคะ Text นะคะ ก็จะเป็นพวก Text Visual Effect ต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ Cinematic แบบภาพยนตร์นะคะ ก็มี เราก็เลือกได้นะคะ Title Template นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Title ที่เป็น Template นะคะ ถ้าอย่างเช่นเราทำรายการต่างๆนะคะ เอามาประกอบ แล้วก็ สำนักงานข่าวอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็มีมาให้นะคะ จากนั้น transition ก็คือการเปลี่ยนผ่านระหว่างคลิปนะคะ ดูตัวอย่างของเขาได้นะคะ การเปลี่ยนผ่านอันนี้ก็คือแบบซูมนะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็ออกมานะคะ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเลื่อนล่างนะคะ เข้าไปสู่คลิปอื่นนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ fast นะคะ แบบเร็วๆนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่านต่างๆนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ อ่า audio transition ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนผ่านระหว่างเสียงนะคะ ซึ่งเวลาที่เรานำเสียงมาต่อกันนะคะ เสียงที่มันแตกต่างกันนะคะ เราก็ใช้ audio transition ตรงนี้ในการที่จะต่อเสียงให้มัน smooth มากขึ้นได้นะคะ อ่า แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราอธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับตรงนี้ อย่างเช่นเอฟเฟกต์ blur นะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างให้เรา เห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็เลือกไปใช้ได้ง่ายนะคะ มันมีเอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างให้อยู่แล้ว อย่างเช่น อาร์ จี บี Stroke นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแนวเท่ๆนะคะ แล้วก็แนว blur แบบนี้ ถ้าใครนะคะที่ชอบตกแต่งวิดีโอนะคะ ตามสไตล์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็มีลูกเล่นให้นะคะ ก็สามารถมาเลือกได้นะคะ มี video effect นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก video effect ต่างๆนะคะ ของเขา อย่างเช่นแบบนี้ เป็นรอยแยกนะคะ อ่า แล้วก็เป็นวงกลม เป็นส่วนอื่นๆนะคะ มีแสง มี noise นะคะ ก็ ลองมาดูนะคะ ลองมาดูแล้วก็ลองมาเลือกเล่นได้นะคะ ก็จะมีหลายอย่าง มี body effect นะคะ ตรงนี้ด้วย อ่า เกี่ยวกับคนนะคะ ถ้าเราเอาตัวเรานะคะมาถ่าย แล้วก็ต้องการให้มันมีเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ จะเห็นว่ามันก็มีลูกเล่นเยอะนะคะ แบบนี้ เป็นเหมือนรายการต่างๆนะคะ เราก็ใช้ได้นะคะ อ่า มี stroke นะคะ ก็ลองเลือกดู audio effect ก็จะเป็นพวก audio effect นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้เหมือนเป็นภาพวาดนะคะ เป็นภาพขาวดำ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เหมือนกับแต่งแสงแต่งสีให้เราเลยนะคะ หรือจะเป็นเบอร์นะคะ แบบนี้ อ่า ก็แสงนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ลองกดดูนะคะ มันก็จะมีตัวอย่างทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ยากนะคะ เราก็จะได้รู้นะคะว่าเราจะใช้อะไรบ้างนะคะ มีไอเดียอะไรในการที่จะนำมาตัดต่อวิดีโอนะคะ จากนั้นก็คือฟิลเตอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ภาพของเรามันก็จะเปลี่ยนไปตามฟิลเตอร์นั้นๆนะคะ ก็ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็มีแยกประเภทมาให้นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะสำหรับการตกแต่งวิดีโอต่างๆนะคะ อย่างเช่น เครื่องหมายผิดนะคะ เราอาจจะทำเหมือน motion graphic ในการอธิบายเล่าเรื่องนะคะ หรือว่าเครื่องหมายถูกตรงนี้ แล้วก็มีรูปต่างๆตรงนี้นะคะ เป็นรูปรูปแมวตลกนะคะ รูปกดไลค์ แล้วก็ลูกศรต่างๆ ในการที่จะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะอ่าอย่างเช่นลายก็จะเป็นเส้นต่างๆ ตรงนี้ อย่างเช่นแบบนี้นะคะที่เราเห็นบ่อยนะคะ ที่เป็นเหมือนการ์ตูนนิดนึงนะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะอ่า love ก็จะเป็นพวกหัวใจนะคะต่างๆ แล้วก็ไลค์นะคะไลค์ก็จะเป็นเหมือนการกดไลค์แล้วก็อีโมจินะคะ ก็จะมีหน้าตาต่างๆตรงนี้นะคะ แล้วก็มีขยับเคลื่อนไหวด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีลูกเล่นเยอะนะคะสำหรับส่วนต่างๆตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็กลับมาที่ media ได้นะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟล์นะคะ เป็นการ new project open นะคะ open project ใหม่ แล้วก็ save project ของเราอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มี keyboard shortcut ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นคีย์ลัดต่างๆในโปรแกรมนะคะ Preference นะคะในการตั้งค่านะคะ ส่วนต่างๆตรงนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟล์ด้านบน แล้วก็ edit นะคะ ก็เป็นการ copy การแก้ไข การวางนะคะ การลบต่างๆ Tool นะคะ ก็จะเป็น Tool ต่างๆนะคะ View ก็จะเกี่ยวกับการแสดงผลตรงนี้นะคะ เกี่ยวกับ Layout Mode นะคะ การซูมนะคะ การ Playback อ่ะอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ อินเทอร์เฟซการใช้งานนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเข้าใจส่วนต่างๆได้นะคะ ซึ่งเราก็ลองแยกนะคะ อย่างที่เขาแยกให้มานะคะ แบบนี้ให้มองภาพแยกนะคะสำหรับมือใหม่ อย่างเช่นกรอบนะคะ กรอบแรกก็คือกรอบนี้นะคะ ในส่วนของสื่อต่างๆ การแก้ไข การปรับแต่งนะคะ กรอบที่สองนะคะ ก็คือกรอบนี้นะคะ การแสดงผลต่างๆนะคะ แล้วก็กรอบที่สามก็จะเป็นรายละเอียดนะคะของคลิปของเรา แล้วกรอบที่สี่นะคะ ก็จะเป็นกรอบด้านล่างนะคะ กรอบใหญ่ตรงนี้ก็คือไทม์ไลน์นั่นเองนะคะ ก็ลองมองนะคะ แบ่งช่องต่างๆตรงนี้ แล้วก็ใช้งานทีละช่องนะคะ ในการตัดต่อวิดีโอเราก็จะมองแบบนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องมือต่างๆมันก็จะเยอะนะคะอ่าสำหรับมือใหม่ที่ไม่ชินนะคะ กับเครื่องมือต่างๆ ก็ลองมองนะคะ แบ่งเป็นช่องนะคะ แบบนี้ได้ แล้วก็ค่อยๆที่จะจำนะคะ เครื่องมือต่างๆไปนะคะ ซึ่งใน อี พี นี้นะคะ เราก็อธิบายอินเทอร์เฟซต่างๆนะคะ ให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเราจะเริ่มเจาะลึกทีละเรื่องนะคะสำหรับ Wondershare นะคะ Filmora นะคะ ตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์นะคะ ตัดต่อวิดีโอที่น่าสนใจนะคะ ซอฟต์แวร์หนึ่งที่ตอบโจทย์นะคะ ในโลกปัจจุบันของเรามากนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ Donovan Art CG นะคะ เราจะสร้างคอนเทนต์สาระการเรียนรู้และเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้ตลอด ถ้าคุณชื่นชอบนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ หากใครที่สนใจความรู้เฉพาะด้านเพิ่มเติมนะคะ ในด้านศิลปะและการสร้างรายได้นะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง เพราะโลกของเราตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากนะคะ ไม่สายเกินไปที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือว่าลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ เพราะการลงทุนกับตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการลงทุนใดๆในโลกนี้นะคะ ถ้าคุณรักสิ่งไหนก็เริ่มทำสิ่งนั้นได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ผลิตผลงานของคุณออกมาให้ทุกคนได้เห็น ทางเราเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้นะคะ